ชอบไหมคะ ดีปะ เย้ขอบคุณนะคะ ว้าว งานใหญ่มากเลยอ่ะ ทุกคนได้ไปเดินมาแบบทุกซุ้มหรือยังคะทุกบูธหรือยังคะ ยังเลยเหรอ เอ้ย มีแต่กล้องอ่ะ ถ่ายรูปให้เราได้ปะ อ่ะ กี่ act ดี กี่ act ดี ร้อย ร้อยไปเลยเหรอ ก็ครบสิบนาทีพอดีนะ เอาปะล่ะ สิบ act ค่ะสิบ act อ่ะให้ act ที่หนึ่ง act ที่สอง act ที่สาม ถ่ายดาวมาปะ act ที่สี่ act ที่ห้าเอาอะไรดีอะ บาบอ ราคา act ที่เท่าไหร่แล้วนะ
หก
act ที่สี่เหรอ
หก
act ที่หนึ่ง อ่ะเอาแล้วไง
ปีนเก้าอี้ปีนเก้าอี้
act ที่ หกแล้วนะ
หกหก
act ที่หกโอเคมีคนพูดความจริงกับเราแล้วนะคะ act ที่ เจ็ดเลยเหรอ act ที่หกเอาอะไรดี act ที่ อีอาอีอาอีอา บ้า act ที่เจ็ดเอาไซโยนาระไหม act ที่ แปดถ้าอะไรดีอ่ะ โฮชิไหมโฮชิโฮชิทำท่ายังไงนะลืมแล้วอ่ะ เอาอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ act ที่เก้า อีอี ออนระทวยเลย act ที่สิบทำอะไรดี act ที่สิบไหนลองคิดท่าให้หน่อยได้ไหมสักคนหนึ่ง
ไลล่าไลล่าไลล่า
ได้ เฮ้ยมีคนแบบเสนอมาได้อย่างนี้ร้องเพลงดีไหมเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ตอบไม่ได้อะแม่ ทุกคนอยากให้ร้องเพลงอะไรดีคะ ให้เลือกระหว่างวานิลากับโฮชิก็ได้อ่ะ
วานิลา วานิลาได้ปะ วานิลา
อะไรนะอะไรนะ
วานิลา ทั้งคู่
เหมา
เมดเล่เมดเล่
เฮ้ย
เมดเล่
ร้องหมดอ่ะร้องหมดก็
ลองหมดลงโอนห้าร้อยเมดเล่
วานิลาอย่างละครึ่งกับโฮชิอีกอย่างละครึ่งไหม ขออนุญาตเปิดเนื้อสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราร้องสดไปเลย แบบเนื้อมั่วๆนิดหน่อย เมื่อมองไปท้องฟ้าไก ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน คิดถึง จังหวะอะไรนะ แป๊บหนึ่ง จังหวะไม่ถูก เวลาที่ฉันขับรถผ่าน และได้เห็นมุมเดิมที่ตรงนี้ ที่เราเคยว่ารักกัน และฉันยิ้มไม่หยุด มันทำให้ฉันคิดถึงเธอ และก็เพ้อว่าเธออยู่ตรงนั้น เราคงจะได้พบกัน และฉันยิ้มไม่หยุด เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss you ooh, ooh, you, ooh. Still miss you ooh, ooh, you, ooh.
เพี้ยนอยู่บ้างนิดหน่อยขอกราบอภัยด้วยนะคะ อ่าไหนๆเขาก็ให้เรามา เฮ้ยขอบคุณค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเราใช้เราเราสามารถใช้คำว่าหาเสียงได้ไหมอะแม่
ได้
โปรโมทละกันโปรโมทอ่าโปรโมทก็เนี่ยนะคะเป็นโปสเตอร์ของนกที่งานนี้เขามีแบบให้ซื้อขายอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ย มีไหมมีไหม มีเรียบร้อย อ่าโอเคก็นี่นะคะเป็นโปสเตอร์ของนกนะคะซึ่งอธิบายคอนเซปต์ละกันเนาะก็มาในธีมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะก็คือ blockchain crypto นั่นเองนะคะซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าสรุปน้องหมาตัวนี้เป็นน้องจอร์จหรือว่าเป็นน้องชิบะนะคะก็เอาจริงก็ถือสองเหรียญเลยค่ะแล้วก็ดอยทั้งสองเหรียญเลยค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่หลุดดอยสักทีค่ะ ค่ะแล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะคะว่านกแต่งเป็นใครนกแต่งเป็นพ่อหมานั่นเองนะคะซึ่งก็คือคุณคุณมาร์คนะคะ มิสเตอร์มาร์คอีลอนมาร์คนั่นเองนะคะอย่างที่ทุกคนรู้กัน เอ้ยเราก็จะบอกว่าขอ spoil นิดหน่อยโปสเตอร์ที่เพิ่งเซ็นไปเมื่อกี้สวยมากสวยที่สุด รอเซ็นเลยละกันนะคะ อยากดูอยากดูได้ไหมอ่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยได้ได้เลยสักครู่ อ่ะเอา เอาอันที่ยังเซ็นไม่เสร็จมาให้ด้วย <laughs> นี่ค่ะ เอาจริงเป็นการถ่ายโปสเตอร์ที่สวยที่สุดแล้วตั้งแต่ถ่ายมาเลิศสวยไหมคะ ซื้อไหมคะ มีคนบอกไม่ซื้อ
มันสุ่มไม่ใช่เหรอ
ต้องซื้อนะคะ แต่ว่ามันสุ่มใช่ไหม ใช่แหละ แล้วเมื่อกี้คือเสียงอะไรเอ่ย นาฬิกาเหรอ หมดเวลายังเอ่ย หมดแล้วโอ้ย โอเค ยังไม่หายคิดถึงทุกคนเลยค่ะ เอาพีทอะไรทีเนี้ย ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมางานกันล้นหลามขนาดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่สักงานหนึ่งแล้วกันนะคะคิดถึงทุกคนนะคะรักครับผม อย่าลืมโหวตนกกันนะคะวู้เดอะไรนะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย พักเบรกพักเบรกจุ๊บจุ๊บเพิ่งเห็นว่ามีกล้องเครนแบบนี้ด้วยเลิศขอบคุณทุกคนนะคะ